ยายหลอดมาทำอะไรวันเนี้ย
มาเอาปลาร้าว่านบ่ได้มา
มื้อนี้มีเมนูอะไร
โอ้ยมีหนูหยังใหญ่เพิ่นจะกินแกงส้มเลยว่าจะแกงส้มให้ขามัน
ดอกแค่เต็มเลย
บ่สวยแล้วผักหลายแล้วมีทึ่งบักฮุ่งมีทึ่ง
ไปดูกันครับ วันนี้มีเมนูอะไรกินข้าว
ผักกาดเขียว
อันนี้คือหยังแม่
แกงหน่อไม้
อันนี้เฮา <laughs> วิธีเฮาคือ เอาปลาร้าออกบ่
ปลาร้าใส่
ตึงตึงตะลึงตะลึงดึงดึงดึงตึงตะลึงตะลึงดึงตึงตึงตะลึงตะลึงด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 ึงตะลึงตะลึง
ปลาร้าใส่ <laughs> พิธี มีการ
วิธีเฮ็ด
มีวิธี
แกงหน่อไม้ครับ เต็มหม้อเลยครับผม
เอาแล้วมีใบนางรักมีหยังใส่เหรอ
รอที่ลั่นละ
มาบ่ล่ะ
จัก
หมูหมา
กินแต่แกงหน่อไม้น่ะสาวหลาสาวนิด
โอ้ยเมื่อคืนตำส้ม กิน คนเดียว ว่าจะกินบ่เบิด กินไปกินมาเบิดคือกันเว้ย ปูโตหนึ่ง ปูมันก็บ่เข้มดอกดูดแม่งอยู่หั่นน่ะแขวก็บ่มีจะกัด
มีอีกสองเมนู
เพื่อน มื้อนี้มาเบิ่งเมนูกินข้าวกันครับ
ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้
แต่รายการนมใหม่เลย
เออ
น้องใหม่สองรายการเลยมื้อนี้ครับผม
เออเมื่อวานนี่หยังกันล่ะเขายิ่งบ่อยากได้ยินบ่อยากรับรู้อีหยังกันยายอั่วกับยายใบแหม อีหยังกันล่ะเมื่อวาน
ไอ้เราไว้ว่า
ฮะ
ไอ้ไปว่า
มีแบบเมาส์มอยด้วยนะครับผม
ยายใบละเว้าเจ้าของเอาผักดองไปขาย
เบิด
เว้าบ่กี่คำดอกเจ้าของฟ้าวเจ้าของบ่อยากนั่งอยู่ มันอีหยังกันเจ้าของก็บ่อยากรับรู้เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับ
ไป
คิดแม่งไปทั่วที่ทั่วแดน
อันนั้นคือหยังแม่
ข้าวเบื่อ
ไปแม่ตะลั่นมาล่ะหมูหมามียั่ง
ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
วิธีเฮ็ดนะครับ แกงหน่อไม้
โอ้ย
คือว่าเราต้องตำ
ตำข้าว
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเจ้ามาแล้วก็ ตำใส่ข้าวเบื่อ
บาทมาเก็บก็
ไปครับผมรถมาขายของแล้ว <laughs>
พอไหมล่ะ
ที่รักคนอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
เออ
อีลาม
ที่รักขาวขาวบ่มีเลย
รถมาขายกับข้าวตอนเช้าครับผม
นี่ละเอานี่ละ
นี่เด่นนี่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 ก็รักคือกัน
รักย่อมอันนี้รักรัก
หรอ
อันนั้นมันกายหลายดิ
พอดีเลย ซื้อหยังนะแม่ใบหยังนะลืม
ใบนางรัก
เอาไปใส่แกงหน่อไม้ครับ
ใช่
เออ
มันกายหลาย
เขาปลูกใกล้กันคือว่าเนาะมันเกสรมันถือหากันเออเป็นเงินเลย
แม่นแม่นอีหลีสิ
ขนมจีนก็มีเอาไหม
อ้าวหมู
จ้า
เนี่ยเพื่อว่ากินเองนี่ไปคั่นกินก็ได้นี่คั่นส้ม
หมักนั่งรักกับหมู จักบาทครับ
ท่านเหรอ
คั่นส้ม
สองอย่าง
ว่านี่
แค่ 95 บาทเอง
อ่ะ
สวยเลยนี่
เอาแค่นี้บอก เอาขนมป่ะ
อ่อนวันโหดอะกิน
เอาไปให้ปองเนี่ยเอาแต่อันนี้ก็พอ
บ่เว้าว่าเพื่อเฮากินเองก็ไปซื้อคั่นส้ม
เอา5 บาท
ครับให้มันครบเดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายค่า60
จ้า
บาท
อีหยังล่ะหกสิบของยายเพ็ญ
ค่า
เขาเอาอย่างเอาเลือดเอาเนื้อเอาเนื้อ
เออลืม
อ๋อ
เอาเลือดนำ
เลือดไม่ได้มันไม่เอามาให้
เอาเลือดตะลั่นทำไม
เลือดมันไม่เอามาให้
มาซื้อของกันครับผม เอออันนี้ครบ100ก่อน
จ้า
เดี๋ยวคอยยายเป่ายายหลอดเอาหยัง
อืม
เลือดไม่มีอ่ะ
มื้อนี้เอ้ยบ่เอาเอ้ยมาปลาร้า เราอยู่ดอก
แม่เราเพิ่นเอาบ่ล่ะเอาแต่หมูบ่
คุณป้าเขาเลือดไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
เอา เออ
บ่ต้องเอามันน่ะเอาแต่หมูนั่นล่ะ
เอาหมูกิโลเข้าโลนึงหรือครึ่งโล
เขาสั่งไว้ครึ่งโลเอาเลือดนำ
เลือดบ่มีก็บ่ต้อง
เลือดไม่มี
แต่ว่าเขาฝากเงินเฉพาะจ่ายแค่จ่าย
อันนี้ใส่นี่ ใส่หมูเหรอ
นี่แหละครับผม วิธีจบตอนสุดท้ายเฮา ผักหยังนะ
นั่งหลักนั่งหลัก
ใส่นั่งรักเข้าไปเสร็จไปพิธีแล้วครับกินได้ อร่อยมาก มากินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อครับ กำลังเดือด
แซ่บ
แซ่บ หลายๆ มาเก็บผักครับไปกินกับแกง หน่อไม้เฮา ผักปลูกไว้นี่แหละครับงามๆ ผักอีหลาหรือว่าผักใบชะพูแม่นบ่ครับผมไปกินกับแกงหน่อไม้เฮา มาเก็บกันเลยครับไปกินกับแกงหน่อไม้ครับผม ไปกินแกงหน่อไม้กันเลยครับ มา กินข้าวกันครับผม แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ครับ กับแม่เฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะกับใบที่เราไปเก็บมานี่ครับกินกับแกงหน่อไม้ กินกับแกงหน่อไม้ครับผม มา กินข้าวกันครับ แซ่บๆนำกันครับแกงหน่อไม้เฮากับมักกินอยู่แล้วเนาะ จัดไปครับผม ผู้ใดมักแกงหน่อไม้ แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้านี่แหละครับ กินข้าวเช้าหิวแล้วมา อร่อยมาก ของโปรด ของโปรดเลยเด้อครับแกงหน่อไม้ แม่จะเฮ็ดไว้หม้อใหญ่ กิน5 มื้อ 3 มื้อครับเฮ็ดหลายๆครับ ของโปรด ของโปรดครับ อร่อย อร่อยมาก ของโปรดเด้อมื้อนี้ มันเข้ากันดีครับ กับใบน่ะ แกงหน่อไม้ ตอนใหญ่เหลือเกิน อืม มีอะไรก็กินครับ กินแบบเมนูบ้านๆง่ายๆครับผม จ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มาส่งเมนูแกงหน่อไม้ครับ